นะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มกิจกรรมแพ็กตลาดมืดนะครับ อันนี้ผมจะมาเปิดแพ็กเกจการเติบโตนะครับ ผมก็ได้คูปองฟรีนะครับจาก Google Play Store นะครับ60 บาทนะผมก็เติมไปเพียงแค่10 บาทเท่านั้นครับ ก็แบบเลยว่าแบบคุ้มมากเลยนะครับ เนี่ยครับเครดิตครับแต่60 บาทจาก Google Play Store ครับ ราคาเดิม68 บาท แล้วก็ผมเติมแค่10 บาทใช่ไหมครับ8 บาทนะครับ เติมไป10 บาทก็ได้แล้วครับบอกว่าเลยคุ้มมากเลยครับ ถ้าใครได้แบบยังไงล่ะได้รับคูปองจาก Google Play Store ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ โอเคผมก็ซื้อไปเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับได้รับอีเมลจากการยืนยันของ Google Play Store กดรับเพชรข้างล่างครับก็จะกดรับเพชรให้หมดเลยนะครับ เพชรทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณ1,000 กว่าเพชรนะครับ 1,000 เพชร คุ้มมากๆเลยนะครับ 1,000 เพชรเติมเพียงแค่10 บาทเท่านั้นเอง ก็สามารถสุ่มกิจกรรมใหม่ได้เลยครับ กิจกรรมนี้ครับผมใช้เพชรไปเพียงแค่ไม่เท่าไหร่เองครับ ผมก็จะใช้เพชรไปประมาณ เท่าไหร่ดีครับ 1,000 หรือเปล่าน่าจะ 1,000 ไม่ก็800นะครับถึงมันจะใช้นะ โอเคผมจะตามล่ากิจกรรมนี้ครับนี่ครับร้านค้าแห่งความมืดครับเนี่ยครับเข้ามาสู่ร้านค้าแห่งความมืดแล้ว สิทธิพิเศษของผมนะครับคือ 87% นะครับ ผมสุ่มได้แค่ 87% เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เติมนะครับ เนี่ย ผมก็จะ กดสลับนะครับ กดสลับเลือกเอาครับมันจะใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับเราสามารถซื้อทั้งสองอย่าง ถ้าเราซื้อของผู้ชายเนี่ยครับเราจะได้ตัวผู้หญิงถ้าเราซื้อฝั่งทางผู้หญิงเราจะได้ตัวผู้ชายนะครับ ให้เลือกดูดีๆนะครับ ถ้าเราจะซื้อถ้าอยากได้ชุดผู้หญิงนะครับให้เราซื้อทางฝั่งผู้ชายนะ ถ้าเราอยากได้ชุดผู้ชายให้ไปซื้อทางฝั่งผู้หญิงนะครับมันจะเป็นรูปตัวละครขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นชุดนะครับเซตนักรบผู้พันอสูรนะครับ ก็เป็นของแรอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันครับผมก็ชอบเหมือนกันมันก็เท่ดีนะครับ อันนี้ก็ชุดแมงมุม ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ท่าเต้นนะครับ ท่าเต้นพลังแห่งปืนบิน ก็สุดยอดเลยครับ อันนี้เซตนักรบบ้าคลั่งนะครับอันนี้ผมยังได้โหลดทรัพยากรเสริม มันก็ยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ครับ โอเคครับเราจะซื้อกันเลยนะครับ มาได้แล้วครับสุดยอดไปเลย เซตนักรบ พันอสูรครับนี่ได้แล้ว ได้ทั้งเซตเลยนะครับ ชุดนี้ก็ถือว่าเท่อยู่นะครับเท่อยู่ เดี๋ยวจะไปซื้อ อะไรดีเอาชุดแมงมุมไหม ว่าจะเอาชุดแมงมุมนะเนี่ยไม่ใช่ชุดแมงมุมกระเป๋าแมงมุมอ่ะ ของแรงเหมือนกันผมชอบนะครับกระเป๋าแมงมุม ก็ถือว่าสวยอยู่อย่างหนึ่งนะเนี่ย โอ้โหฝั่งผู้ชายมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย นี่ ท่าเต้นอ่ะซื้อไปเลยครับ โอเคเหลืออะไรอีกบ้างกางเกงก็อยากได้นะครับ กางเกงแต่ผมไม่เอาดีกว่าเอาปืนดีกว่าครับเอาปืน เนี่ยลูกซองควงครับ ถูกมากเลยนะครับแค่7เพชรเองนะครับ7เพชรเอง เนี่ยครับเดี๋ยวเอาสัก10อันเลยมา ได้กี่วัน โอ้ได้หลายวันอยู่อ่ะ เดี๋ยวกดสลับไปทางนี้ก่อนโอเคจะซื้อกระเป๋านี้ครับเก็บไว้หน่อย57เพชรเอง อันนี้ก็ชุดนะครับอันนี้ก็อยากได้เหมือนกัน อยากได้ หัวนะครับ คือว่าสุดเท่มากเลยทรงผมอ่ะนี่ เป็นไงครับใส่สุดสูทเลยสุดสูท <laughs> พูดจนลิ้นพันกันแล้วเนี่ยอันนี้ก็ท่านั่งบัลลังก์นะครับก็สุดยอดเลยใช้ได้ นี่ครับอันนี้ก็อยากได้เหมือนกันแต่เพชร เดี๋ยวนะเลือกดูก่อนนี่ไงนี่ไง นี่ครับ กดซื้อตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือตัวละครฝั่งทางผู้ชายนะครับ แต่ผมไม่เอานะ ผมจะเอาตัวผู้หญิงนะครับเพราะว่า กิจกรรมนี้ครับผมจะตามล่ากิจกรรมนี่ไงครับให้ผู้หญิง ถ้าผมซื้อฝั่งผู้หญิงครับผมจะได้ผู้ชายแต่ผมลืมดูนะครับ ผมน่าจะเอาฝั่งทาง ผู้หญิงนะครับ ผมก็จะได้ผู้ชายแต่ลืมดู <laughs> โทษดีผู้ชม โอเคแล้วก็มาต่อแล้วครับแล้วก็ซื้อกันเรียบร้อยแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคครับจบเรียบร้อยครับกับการทำกิจกรรมนี้ครับนี่ครับ เป็นไงล่ะครับ สิทธิพิเศษของคุณ 87% เราได้ตัวนี้มานะครับตัวผู้หญิงนะครับ ผมก็อยากได้ตัวผู้ชายนะครับ เพราะว่าแต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมก็มีตัวละครผู้หญิงอยู่ตัวผู้ชายไม่มี แต่ว่าผมจะเอาเพชรที่เหลือมา ซื้อนะครับไอ้นักบอลนั้นอ่ะ โอเคครับก็กลับไปที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปหน้าครับผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอยดูนะครับ ผมก็จะลองหาทำวิธีไปเรื่อยๆนะครับว่าจะได้คอนเทนต์อะไรดีๆไหมที่จะเป็นสไตล์ของผมก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้ครับขอบคุณครับ